ทุกอาชญากรรมสามารถหยุดได้ก่อนเกิดเหตุ นี่คือตำรวจรถไฟ ผู้มีหน้าที่มอบความอุ่นใจและสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้โดยสารทุกคน เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง ด้วยแนวคิด ปิดช่องโอกาส สามเหลี่ยมอาชญากรรม กองบังคับการตำรวจรถไฟมุ่งหมายที่จะหยุดทุกเหตุร้าย ไม่ให้เกิดขึ้นบนขบวนรถไฟ ด้วยการลดโอกาสก่อนที่จะเกิดอาชญากรรม ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา กองบังคับการตำรวจรถไฟได้มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลผู้โดยสาร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารทุกคน การเข้าไปแสดงตนของตำรวจบนขบวนรถไฟ จะทำให้ผู้ที่มีแนวโน้มจะก่อเหตุเกิดความเกรงกลัว เป็นการลดโอกาส และลดความเสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรม เป็นการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อผู้โดยสารบนขบวนรถโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง ทำให้ตำรวจรถไฟกลายเป็นปราการด่านสำคัญ ในการหยุดขบวนการผิดกฎหมายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งผู้โดยสารเดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัย อุ่นใจตลอดทุกเส้นทาง กองบังคับการตำรวจรถไฟ ลดความเสี่ยง หยุดอาชญากรรม ก่อนเกิดเหตุร้าย